ง
<laughs> เจ๊เสื้อขาวนะครับ ที่เดินไปเมื่อกี้ก็คือเป็นเจ๊ร้านผลไม้นะครับ ที่อยู่ที่ตลาดหนองหัวแรดเนาะเป็นตลาดที่ในตัวตำบลนะครับ เป็นร้านผลไม้ร้านใหญ่นะครับ ที่ได้นำผลไม้นะครับ
เอ
มาไหว้บวงสรวงนะครับ
ย
นะครับ
ไหวคุณพระพุทธเจ้าเอ
ก็คือนำทีมนะครับนำทีมนำทัพแม่บ้านนะครับ ช่วยกัน
ย
นะครับ
ทั้งห้า
น้องลินก็
พระองค์โปรดดำร
มาอยู่กับทีมชุด ของ ทั้งแม่ครัวแม่บ้านนะครับทั้งช่วยงานนะครับผม
ง คุ้มครองเอยป้องกันภั
ชุด ทีมงานที่บ้านนะครับ ผมทีมงานบ้านบุกกระโทกนะครับ
ย
ก็อยู่กันตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ช่วยกันมาสามวันแล้วนะครับ ผมช่วยกัน วันก่อนนะครับ ช่วยกันสามวันแล้วนะครับ ครับ <laughs> เดินทางปลอดภัยครับผม
เอ ยไหว พระพุทธ เมตตา ภักดีปัตภพี ด้วยศรัทธาเอ่ยข้าขอ นมัสการ
วีวีวี สาธุครับเดี๋ยวใส่ปัจจัยให้ครับนะครับผม ฮักแพงเด้อวีวีสองสวัสดีครับนะครับ ผมสวัสดีพี่ตุ้ยพี่ลินจ้าสวัสดีจ้า
เอ
นะครับ พี่ลินก็ได้นั่งอยู่กับทีมนะครับ
ยขออัญเช
ผมทีมผู้หิญิงนะครับ
ญพระสันเพชรเอ่ยพุทธองค์นรา
เป็นทีม ร้านผลไม้ใหญ่ในตลาดนะครับ แล้วก็ทีม ทั้งแม่ครัวทั้งแม่ทีมที่ช่วยกันในงานนะครับผม
สถาทรงเอ่ยพิชิตมารและเสนา
ทีมงานนี้นะครับ ถ้าไประยะใกล้เคียงนะครับ ก็จะไปกันทั้งหมดนะครับ ในเขตจังหวัดเราตรงไหนก็ไปนะครับ ผมไปก็คือไปหล่อพระทำแบบเดียวกันนี้ไปช่วยเขานะครับสองวันสามวันก็ไปด้วยกันแบบนี้นะครับ ทีมงานนี้นะครับ หลวงปู่ท่านเรียกชนกลุ่มน้อย พี่สุชาติพี่สุชาติ
เอ
Channel สวัสดีครับนะครับ
ยยี่สิบแปดพระองค์
ผม ขออนุญาตใส่ประแจให้นะครับนะครับ ผมขออนุญาตใส่ประแจครับ สวัสดีทุกช่องครับจากพี่สุชาติครับ
นายก ทรง ทรงสมยา กันหังก่อน
ขอบพระคุณมากครับนะครับ ผมขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านครับขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านครับที่
เป็นต้นมา เอ่ยทรงดื่มแล้วซึ่งรส
เยี่ยมชมนะครับ ช่องเล็กๆอย่างช่องช่างตุ้ยเนาะนะครับ
ธรรม
ผมช่องช่างตุ้ยตุ้ยเกษตรธรรมะนะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับนะครับ ผมที่มากดไลค์กดแชร์ให้นะครับ ผมขอบพระคุณที่มาคอมเมนต์นะครับ ผมให้อย่างอบอุ่นนะครับ ผม ขอบพระคุณนะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ กำลังใจล้นหลามได้มาจาก
เอ
ผู้ใหญ่ใจดีหรือพี่ๆทุกท่านนะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับกำลังใจิ
ยจตุสัทธรรม อันประเสร ฐ
นะครับผมที่ทำงานทุกวันนี้ได้นะครับ
เอ ยทรงคุณเลิศดิลกล้ำ
ผมทำช่องทุกวันนี้ได้ก็เพราะมีพี่ๆทุกท่านเนาะ
ยอดบุญ
มาร่วมสนับสนุนนะครับ
พระคุณนา
ผลักดันให้ซึ่งกันและกันนะครับผมขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ
มเอ ยยิ่งเทพไทยไตรวิชา
สาธุเอานะครับ ใครอยากได้บุญอยากร่วมบุญด้วยก็สาธุเอาครับ นะครับ แชร์ไปให้เพื่อนๆได้สาธุเราก็เป็นการบอกบุญด้วยนะครับ
มอบกายวจีของมโนน้อมเปี่ยมศรัทธา กราบองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ข้าพระองค์อัญเชิญพระกุกุสันองค์ตนนั้นเลิศดำรงไตรภพนบจำนง นามเอกองค์ทรงพินโย องค์สองพระนามว่าพระโกนาคมโน สิริยิงสุริโย เป็นจอมปราชญ์เลิศปัญญา องค์สามนามพุทธ กัณสปะ ธรรมราชา พระมหากรุณา ธิคุณยิ่งจักรวาลองค์สี่พระโคตมะสัมพุทธะอัมระหัลประกาศสัจธรรมประติมาลศาสนา องค์ห้าพระศรีอานพระโรการอุบัติมาสืบพุทธศาสนาเป็นสัมมา องค์ต่อไป พุทธังห้าพระองค์พระล้วนทรงคุณเกริกไกร อภิวาทบาทจอมไตรทรงลำเลิศประเสริฐงามอัน